ตอนนี้มาเดินโลตัสพระราม4นะฮะ ก็อยากจะรู้ว่า เห็นเขาว่ามีนักงัดข้ออยู่ดีแคทลอน ไม่รู้ว่าจะเจอใครเห็นบอกว่างัดข้อแข็งมากเลย ที่ดีแคทลอนนะ ชื่ออะไรนะชื่อ UFO หรือเชนสุดหล่อบ้านเด็ดเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองไปหน่อย ลองให้เขาหวดเล่นหน่อยเดี๋ยวไปดูกันว่า ผมจะเจอเขาไหม นะครับ เอาแล้วนะครับ เรามาเดินหากันดูนะว่า สุดยอดนักงัดข้อเนี่ยอยู่ที่ไหนกัน นะฮะ เห็นเขาว่าเขาแข็งแกร่งมากเลย แวบๆไปเมื่อกี้ใช่เปล่าไม่รู้ ปกติก็จะอยู่โซนเนี้ยนะฮะ เฮ้ย ดูนั่นใช่ป่ะ โอ้โห คนนี้แหละ โอ้ โหลิ้น <laughs> อันนี้สายแข็งใช่ไหมเนี่ยสายแข็ง
สายแข็ง
ของดีแคทลอนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยน่าลองนะขอลองหน่อยได้ไหม
ไม่ตรงนี้ไม่แข็งแข็งตรงนี้
แข็งตรงไหนแข็งไหนไหนไหนโชว์ อ๋อ เอไปไหนอะ
<laughs> เอ้ยเอเบรกอยู่เดี๋ยวลงมา
แบกโย
พักก่อนเด็กมาอยู่ข้างบน
มานี่เขาบอกว่า ดีแคทลอนนี่มือสองของดีแคทลอนเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไหนขอลองหน่อยได้ไหม
ก็ได้นะ
ว่าได้อยู่มาไปเจอกันเลย
เออ
วันนี้มาให้เขากดถึงที่ เชน
นะปล่อยตัวใช่ไหม ปลาปล่อยคนเว้ย ไอ้ดีโก้ ไป
ติดแล้วอ่ะ สุดยอดเลย
งั้น
เฮ้ยเขาแข็งอย่างที่เขาว่าจริงนะเนี่ย
โอเค แน่นอนครับผม
เป็นไงครับ
อันนี้เอาไปปั่นใครพี่
ปั่นกันเองเนี่ย
เอาไปปั่นใคร
ปั่นกันเองเนี่ยแหละ
อะไรวะ
สุดยอด
เจนเอาป่ะ
ก็
พี่เชนนั่งหรือพี่เชนนั่ง
ก่อนแล้วกัน ตัดแรงไว้ก่อน
ไอเชนหลัง
วัน นี้ผมไม่สดผมบอกเลย
เชนหลัง6 โมงมึงต้องเข้ามา support กูนะ
กูยังไม่ได้เรียนระบบเลย
เอาจริงไหมเนี่ยมึง
เออ
ยังไม่รู้เหมือนกันเหรอ
ก็กูถึงไม่ได้ลงไง
นั่งปีใหม่ได้ตำแหน่งใหม่พี่ครับ ไม่เพิ่มพี่
เหนื่อยขึ้น
อืมตำแหน่งโปรพี่
เฮ้ยพี่ทัศน์ดูตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
เท่าเดิม
หรือพี่ทัศน์ใส่เสื้อตัวนี้มาวะ เออปกติพี่ทัศน์ก็จะใส่เสื้อไอเนี่ยพนักงานเขาอะ
อ่า
เออก็ถึงว่าเสื้อนี้
แต่พอใส่เนี่ยดูแขนใหญ่
เจ้าดูแขนใหญ่ขึ้น
ไม่มีอะไรเลย
อืม
3 นาทีแล้วครับ
แค่วอร์มก็หมดแรงแล้ว
พี่แบตมันเหลือขีดเดียวแล้วว่ะ
ทีเดียวนั่นแหละก่อน
พอใช่ไหม
ยาว อาเชน
ไม่ใช่อยู่ดีมันไปนะ ไป โก้
โอ้โห
โอ้ย
นักนัก ไม่ธรรมดา
อันนี้สนุกละลั่นละ
มันอ่ อนให้
โอ้
เชน
โก้
เอ้ยสายมึงเอาเลยเช
ไม่เจอใคร บอกเขาหน่อย
แค่นี้พอ
อ่ะเดี๋ยวนิ่งนะ
โอ้
อ่ะจับให้ถนัดกัน
จับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
โอเค go บอกแล้วไอ้เฮียเชนบอกแล้วมุมไอ้เชน
ไม่เมื่อกี้ลองเปิดข้างดูไม่ได้ตบตรง
เย้
ลองตบตรง
นี่
ถ้าตบตรงผมอาจจะกดที่ไม่ได้
เอาใหม่ นี่ขนาดไม่เต็มใช่ไหมเนี่ย
ก็เมื่อวานผมโดนเอหัวยับเลยข้างซ้าย
เมื่อกี้แข่งเพราะอะไรไหนบอกเขาไปดิ
เรียหีทุกวันครับ
เย้ ไอ้ยปิดลำโพงอยู่วะเนี่ย
เฮ้ยเฮียกล้องมันสายได้
สายได้สายได้ อ่า นี่นะครับ
มันไม่ถนัดอะพอ
โอเค go
โอ้ยเอามา
โดก
ตั้งตัวไม่ได้
โดก ไอ้สัส ใหม่สมาธิสมาธิ
ผมบอกว่าผม จังหวะผมไม่ดี
สมาธิสมาธิ
go
ว่าผมอยู่ท่านะเกิดเอ
แต่หนักกว่ากูใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
หนัก
มุมทุบหนักกว่ากูอยู่แล้ว อ่ะมากูบ้าง
ถ้าไม่เปิดพี่พัดออกไม่ไหวได้ละ
อื้อหือ มุม
เอาไหม ก็
อื้อหือ หมดแรงแล้วเอาดึงเลย
ยอด เอาไหม ก็ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ว้าว